สตาร์ทอัพจะไปต่อได้นอกจากมีธุรกิจหรือบริการที่ดี ยังต้องมีเงินทุน support ด้วย แล้วเงินระดมทุนสตาร์ทอัพมีกี่ราว มาหาคำตอบพร้อมกันใน eighty-eight SSS หรือ eighty-eight Seconds Secret Startup รอบรู้เรื่องสตาร์ทอัพใน แปดสิบแปด วินาที ไอเดียสตาร์ทอัพจะไปต่อได้จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีเงินสนับสนุนหมุนเวียนให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไป ซึ่งระดับของเงินทุนที่ระดมมาได้ ก็สามารถแบ่งเป็นระดับของสตาร์ทอัพได้เช่นกัน หรือเรียกสั้นๆว่า Startup Funding Funding ของสตาร์ทอัพแบ่งระดับตามเงินทุนได้ทั้งสิ้น หก ระดับดังนี้ หนึ่ง Pre-Seed ระดมเงินทุนตั้งแต่ หกแสน บาทถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาท สอง Seed หรือ Pre-Series A ระดมเงินทุนตั้งแต่ สาม ถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท สาม Series A ระดมเงินทุนตั้งแต่ สามสิบสาม ถึง สี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท สี่ Series B ระดมเงินทุนตั้งแต่ สามร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท ห้า Series C ระดมเงินทุนตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทขึ้นไป ยิ่งระดมทุนได้เยอะ เท่ากับจะมีเงินเพื่อพัฒนาสตาร์ทอัพต่อไป และอาจเป็นสัญญาณบอกในๆว่าไอเดียที่เรามีจะไปได้ดีและเติบโตได้ในอนาคต จาก Pre-Seed ไป Series C เป็นเส้นทางอันยาวไกล แต่ก็เป็นไปได้ถ้าเราไม่หยุดพัฒนาตนเอง อี พี หน้า eighty-eight SSS โดย eighty-eight Sandbox จะมีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับสตาร์ทอัพอะไรมาฝากกันอีกนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ